<cười> <cười> <Thôi cái> <laughs> chào chào tài chào โอเนาะพี <yap> okay, ่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี like ้เนาะพี่น้องกามาพบมาพ่อกับทางซองของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี <ips> ้ทางบ่าวตาเองกับเ่ได้ออกไปเวียดข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะมางานศพมาส่งสการงานศพทางแม่ใหญ่พี่น้องเนาะบ่าวตาเชื่อในนามญาบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องทาง อ่าท้าพอพี่น้องเนาะเพื่นก็อ่าเป็นเอื้อยของแม่ตู้บอ่ะอ่าก็พี่น้องเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเลยเอาจังใดกะป่ะพี่น้องเนาะอ่าไปทรงอาเพิ่นขึ้นดวงสวรรค์สั้นผ้าน้ำกันพี่น้องเลยอย่างใดกะเพื่นแหละพี่น้องเลยอ่าติดตามรับส้มอ่าเบิ่งน้ำกันอ่าไปทรงสะการเพิ่นแบดนี้อ่าดิวภาษาเพื่นแหละนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามือนี้ก็เป็นมืออ่าสีเพิงสีเทียนมือบุญใหญ่บุญบังไฟมืออื่นนี่ก็เป็นมือจูดมือแท้พี่น้องเหรอเนอะาะผู้ใดอยากมาลิ่นมาหัวผู้ใดอยากมากมวนมาซื่นก็มา,มมา,มาเดอ้อพี่น้องเดอ้อแต่ว่ามือนี้ก็คือว่าเ,เนาะทางบ่อตาเองก็มาทรงสก,การอ่าในชั้นไม้ขาวเพิ่นกับไปถ่ายพุ่นแล้วอะโอไม้ขาวไปถ่ายพุ่นเลยเมนไมนขาวไปถ่ายทางกู คุณพี่พี่กันเขาบอกเขาบอกมักปลาด้นะคุณคุเนาแบบ่าลขาแล้วาห่ะอะนะครับคนเมข้ามาทังนายที่เจ้าของเลยนเขาเข้ามาในทีเลยเขาไปจับจับสุดสักเนาะ

แบ่งกันป่ะจะเป็นอันบุญในเนาะพี่สวยอะไรบ่ได้อไม่เอาหนด้วยหยินด้วเอาแบบยาลาวยาลายาลาวเจนนายาลาวเดียว Bây giờ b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 ây อาการทอนที่กินน้ำเย็นๆมีแห้งจะช่วยอาย็นประมาณสองสามโมงคือเก่านี้ยตกรหด่นโมัสสะภะนะโตาตาะหกโตตัวอารังตัวธรมะสะเานะโมตาตา ผู้ที่สามแม่แม่ขาวซาลี่เนาะคนที่เออเลือกผู้ที่สี่แม่สนาแซมมี่เนาะคนนี้มุดเลยเด้อเขาน่อยจับประตูหน้าเลื่อเด้อเขาน่อยเด้อสองตูกเจ้าแม่ขาวซาลี่เนาะมาเอาเลยเด้อทางมาดีสัมมินาติเมตังเตโยยะทักติวังอาภูราปาริปุรนติสกัลยังเยาวเมวโตสินังเปตานังอุปกำพปติ เยติตังปะฏิตังตุมังคิปะเมวะจะเมนตังตุสะเปปะเรนตุสังฆปาจันตุปะระยะโตมะนิโส bawa ยะตะปะณีกําลังยา bawa ตะมา Wu ta panca niyo jata lu tamawa tan ti ayu นาะะจต่อไปเจ้อว่าตอนนี้กาท่านออกมาดองไป้จันทร์ยังดูเป็นการ่านครั้งนี้เอาสำเร็จจะสิ้นทำพิธีของเพื่อนเนาะก็มีแต่ให้ทางญาติพี่น้องชาวบ้านเข้าไปวางดอกไม้ทุกเทียนเคยมาดอกไม้จันทร์เข้าไปวางมาได้ขนาเด้อเข้ามาดอกไม้จันทร์กันนะครับนี่ก็เพื่อนเดินจังใดเนาะเข้าไปวางเนาะเข้าไปวางในโรงศพ มาส่งสการ์นาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็ตามกุมเสือ้อตามยิบครองเพนีเนาะต่ละคู่ต่ละคนมาต้องได้ไปวางดอกไม้จันทร์แล้วก็วางไม้พี่น้องเลยะรมากรดาลักทางกาเปขาวแล้เลยนาะคนที่ซื้หนามาเลยเนาะ

ใช้ได้แรือว่าไม่นะเออตัวเพิ่นหมดต้นกระบอกต้นไหนเพิ่นอันเจ้าเลยตัดสูดีกระบอกนี่เลย

เอาเด้อบ้านนี้ฮะไปเกิดไปคานอยู่ดวงสวรรค์สั้นผ้าปุระบันไปอยู่บ้านสนุกสบายพุ่นเด้อบ้านนี้ตุลานมาส่งละีี่ม

ไปทางนาหาได้ขนาดเด้อทำอะไนี่ือคือชวนกันแท้เลี้ยงทางน้ำนี่บางๆเนาะบางตัวผัวอยู่รังกันโอเคเนาะใช่ใช่เดียวเก็บไว้ที่ลึกบใ่ใช่เออเลือดเลือดได้ใช่เป็นไฟเป็นมันของไฟของมันนะฮะพูดมาฮะ เับหูดรอดแล้วแต่ใส่ตะมันเลียกเลยนะขาวหู็เอาไปเลยเอามือเลยดูเรียบเดเดอียวเดียวเดียเดยวก็นีย่าสคนนก็ไ้นียวเดี้เก็บผานี่

ดไม่แน่นอ่เดไดูตอนจ้พอจีบเดาหอเดี๋้วไ่แล้วบบกันบ้านก็มีปิเสธแห้งเลยกเา เราแตกปังแท้พอแล้วพอแล้วกำลังจุังตะนกิโลปังจะบิ๊กฮะแตกเย

เป็นกำลังแห่หัวบ้า โอเคเนาะบัดนี้พี่น้องเลยตัดภาพมาอีบัดี้กามาทางบัดทางว่านาอพี่น้องเนาะอยู่ทางวัดพีกะชาบานเพื่อนกะกำลังหางหากะเคียมครบงานพี่น้องเลยงานบุญบังไฟมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นมือแท้เนาะว่ามือนี่นั่นเป็นมือครบมืองานเป็นมือสีเพิ่งสีเทียนอบังไฟเฮาข็งผู้แล้วพี่น้องเลยเนาะอยู่ทาง วงนาพูดแหละพี่น้องเนาะมือกับมีเฉียงใดเป็นเดินวานขขาสารนะนะพี่น้องเนาะวานขขาสารยางอวัดเออเฮาซะแลยก็พอพี่น้องคือไปสะนางขีมิตรมาสันเนาะซะเลวพี่น้องเลยคือเป่นเดินแฮ่บดหฮบวชนะพี่น้องเนาะแฮ่บดห่บวชกับชีวานข้าวสาร มี FC, ออนนเอฟซีหรือว่าอันนี้เพิ่นทักหรือว่าเพิ่นเม่นกันเข่ามะลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นย่าง,างคือว่านเขาา่าซานว่าสันคือบอตาเคยว่าในคลิปแหละตามทางสะบ้านเพิ่นว่ามันเป็นอย่างไรมันเป็นผลฮาแก้วหรือว่าฮาผลแก้วพี่น,อน,อนอ้องเนะาะว่านว่านเข่าโหยขเข่าเพิ่นว่าโอ้ยคือบอสิได้แท้ว่า์สันแต่มันก็เป็น พีดคล้องเนาะพี่น้องเนาะเห็ดตามพีดคล้องประเภทนี้ตามภูรักผู้ใหญ่เพื่อนพาเห็ดอ่านี่บอต้าใหญ่มาคือว่ากเห็นเพื่อนเห็ดน่นี่นะพี่น,อนะอน,น้องเนาะอ่ามื่ออื่นพี่น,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 นอนะ้องเลยกะมีออม่คือเกาออ่า,อ,อ,าอ่านี่ข้า,บาวบะทวยกระตุนกระชานอ่าถนะรอเบิ่งนรอชมเนาะพี่น้องเนาะอฮะโอเคบ้านในข้างบอต้าอีกก็คือชิได้ขอโตเจ้าเก็บก่อน ແລະໃນນັ້ນກະຂໍກົມກົບແຕ່ລະລາຍເດີ້ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເມື່ອຊົມແລະກະບໍ່ຂັດຂາກໂຄສະນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະຖກໍກາວພ້ມະບາຍດີນອງບ